ชื่ออะไรครับ
ชื่อมอสนะครับเป็นแบบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นพอสอบติดก็เลยมาเรียนที่นี่
อืม ครับ
เมื่อสองปีครึ่งก่อนเสร็จแล้วก็
แล้วเขาถามเรื่องเรียนหน่อยได้ไหมก่อนเรามาที่ประเทศญี่ปุ่นอ่ะเราตอนนั้นเราสอบทุนมงอ่ะเราได้ภาษาญี่ปุ่นไหม
ใช่ ไม่ได้นะตอนมาคือแบบ เอ็น ห้า เลยมั้งเป็นอาจารย์มหาลัยมอดังอะไรต่างๆเนี่ยเขามานั่งกันสามคนแล้วก็สัมภาษณ์เราว่า
งานที่เราทำอยู่เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
หุ่นยนต์ต่างๆ เอ ไอ ต่างๆเนี่ยไปใส่ในพวกเอโกดังโกดังมันจะมีพวกหุ่นยนต์เนาะที่ว่าจัดการเหมือนกับ
ครับ ซึ่งเป็นคำถามที่เราไม่เคยสัมภาษณ์ใครถ้าทุกคนเคยดูคลิปเรานะครับเราไม่เคยสัมภาษณ์เกี่ยวกับเงินเดือนขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมว่าเกี่ยวกับวิศวกรไอทีที่ประเทศญี่ปุ่นเรทเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม เก้าล้านห้า
ทุกคนเก้าล้านห้าเก่งจังเลยทุกคนเก่งด้วยแล้วขอถามอีกเรื่องได้ไหม
ฮะ ฮะ
ปัจจุบันโสดหรือมีแฟนครับ
<laughs> โสดโสดนะครับโสดโสด
โสดอยู่นะครับทุกคนเอาดูเอาแล้วนะครับทุกคนชอบสาวไทยหรือสาวญี่ปุ่นครับ
มา ได้ได้ได้
สวัสดีครับทุกคนมาร์คสารัตครับวันนี้นะทุกคนเรามาถ่ายรายการสัมภาษณ์คนไทยในญี่ปุ่นเราได้รู้จักพี่เขาที่งานไทยเฟสแล้วก็เป็นหนึ่งรุ่นพี่ที่มาทำงาน engineer ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวพบเขากันเลย
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมอสนะครับ
อืมมาอยู่ญี่ปุ่นมากี่ปีแล้วครับ
มันอยู่ได้สองปีครึ่งแล้วนะครับ
อืมเรามาทำอะไรที่ญี่ปุ่นเลย
อ่าเริ่มต้นน่ะผมมามาจากการสอบทุนเนาะเป็นแบบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นพอสอบติดก็เลยมาเรียนที่นี่
ครับ
เมื่อสองปีครึ่งก่อนเสร็จแล้วก็เรียนจบก็คือตอนนี้ก็แบบหางานทำแล้วก็ตอนนี้ทำงานแล้ว
เรียนต่อปโทถูกต้องไหมครับ
ใช่เรียนต่อปโท
สายงานอะไรเอ่ย
อ่า
สายอะไรที่ว่าเรียนต่อปโทอะ
ใส่อ๋อที่เรียนต่อปโทใช่ไหมเฮ้ยแลบอะชื่อว่า Bio Robotics เนาะ
ครับ
ก็คือว่าทำเกี่ยวกับอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะหุ่นยนต์เหรอแล้วก็แบบเราเรา
ครับ
ไอ โอ ที
ครับ
มี Computer Vision อะไรมาเนี้ยเออ
แล้ว
ประมาณนี้
แล้วก่อนที่เราจะมาเรียนปโทที่ประเทศญี่ปุ่นเราเรียนจบสายอะไรมาที่เมืองไทยครับ
จบอ่าไอจบคอมพิวไอ computer engineering ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาเนาะครับ
อือฮึแล้วเราเคยทำงานที่เมืองไทยไหมเอ่ย
ใช่ทำมาสี่ปีเนาะเป็นแบบ software house
ครับ
engineering
คือเกี่ยวกับอะไร software house
ก็คือบริษัทตอนนั้นอะทำเกี่ยวกับว่า Business Analytics App เนาะ
ครับ
ประมาณว่าเอา Data ยัดเข้าไปแล้วก็หา analyze ว่าจุด optimal อยู่ตรงไหน
อือฮึ
ตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีวิเคราะห์แล้วก็ส่งให้ลูกค้าประมาณนี้เนาะ
ครับ
ผมก็ทำส่วนของพวก back end รวมถึง DevOps อะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ
อืม
แล้วเราทำไมถึงตัดสินใจลาออกจากงานที่เมืองไทยทั้งที่เป็นงานที่มั่นคงมีเงินเดือนทำมาตั้งสี่ปีแล้วทำไมตัดสินใจย้ายกลับมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
คือตอนผมอะผมอะตอนเรียนจบปตรีแรกๆนะ
อ่าฮะ
คือผมมันมีความฝันว่าแบบว่ามัน
อ่ะ
บอกว่าแบบว่าอยากที่จะแบบอยู่ทั้งจุดอยู่ที่จุด เรียนต่างประเทศสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเพื่อที่จะแบบไปดูว่าเอ้ยต่างประเทศเขาอะไปถึงจุดไหนกันแล้วเนาะ
ครับ อือฮึ
ก็
จบสายวิศวะคอมพิวเตอร์มามีมีโปรไฟล์ที่ดีภาษาอังกฤษก็เก่ง
อ่า อืม
ไปได้ทั้งยุโรปอเมริกาฝรั่งเศสหรือว่าอังกฤษทำไมเราถึงเลือกญี่ปุ่นครับ
ก็คือตอนแรกผมเลือกนะก็อยากจะไปอเมริกาเหมือนกันเพราะอาจารย์ก็แนะนำมาให้อเมริกาเยอะมากแต่พอดีว่าถ้าเอาแบบว่าความเข้ากันได้ระหว่างวัฒนธรรมกับว่าการใช้ชีวิตเนาะก็เลยแบบเราชอบวัฒนธรรมเอเชียเนาะแบบว่าอนิเมะก็ดู แล้วว่าซีรีส์ญี่ปุ่นก็ดูเนาะถึงแม้จะพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้แต่รู้สึกว่าถ้าเราอยากทำงานไปด้วยหรือเรียนไปด้วยอยากมีความสุขเนี่ยเราเลือกมาทางเอเชียดีกว่าก็เลยว่าเอเชียก็ต้องเป็นญี่ปุ่นไม่ก็เกาหลีใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ
แต่พอแบบดูวัดกันก็เออมามาญี่ปุ่นดีกว่านะก็เลยแบบเออมาไหนๆก็มีแบบรู้จักเรื่องทุนที่มันว่าทุนรัฐบาลญี่ปุ่นที่มันแบบว่าฟรีเนาะแบบว่า ให้ค่าเทอมฟรีอะไรก็เออมันก็ดูดีก็เลยแบบเอ้ยสอบแล้วก็มาดีกว่า
อ่าฮะเขาถามเรื่องทุนนิดนึงหน่อยได้ไหมเราสอบชิงทุนอะไรมาที่ได้มาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
เป็นทุนรัฐบาลญี่ปุ่นหรือว่าทุนมงเนาะที่คนอาจจะเคยได้ยินเนาะก็แบบ
ครับ
เป็นทุนที่แบบว่าให้ค่าเทอมฟรีแล้วก็บวกกับเงินเดือน
อือฮึ
ใช่
ปีหนึ่งรับกี่คนเอ่ย
ปีหนึ่งรับประมาณสามสิบคนนะ
อ่าฮะแล้วพี่สอบปีแรกติดเลยเหรอ
ปีแรกไม่ติดไงเพราะว่าหลังจากจบปตรีคือลองไปสอบก่อนตอนนั้นไม่ติด
ครับ
แล้วก็ทำงานสี่ปีแล้วก็หลังจากนั้นสอบอีกทีอีกทีหนึ่งก็คือแบบตอนนั้นสอบติดเลย
ครับผมก็สอบติดเลยแล้วทำหลังจากที่เราสอบติดแล้วอ่ะเราสามารถเลือกมหาลัยเองได้ไหมหรือว่าเขาเลือกให้เรา
เราสามารถเลือกเองได้นะเพราะมันจะมีใบให้เลือกมหาลัยเนาะถ้าหากว่าเราสอบข้อเขียนติดแล้ว
ครับ ครับ
สอบสัมภาษณ์ติดแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบเราก็จะกรอกว่าเฮ้ยเราอยากไปมอไหนแล้วก็กรอกในนั้นแล้วก็
ครับ อือฮึ
ส่งเอกสารต่างๆไปให้มอพิจารณาถ้าหากว่ามอบอกว่าเราอ่ะผ่านเกณฑ์การรับเขาก็จะรับเราเข้าไปเลยโอเคนะ
ครับ อะไรแล้วปัจจุบันทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นกี่เดือนแล้วกี่ปีแล้วครับ
ทำมาตั้งแต่เดือนสามจริงก็อืมปีนี้เนาะแบบว่าเริ่มเป็น
ปีนี้
intern เดือนสามแล้วก็มาเข้าเป็นเซชาอินเนาะเป็นพนักงานประจำ
อือฮึ
ตอนเดือนเจ็ดเนี้ยก็คือประมาณสามสี่เดือนมั้งถ้านับ
แล้วในครับแล้วในบริษัทเรามีพนักงานมากี่คน
มีประมาณสิบแปดสิบเก้าคน
อ่าฮะแล้วก็มีชาวต่างชาติคนไทยหรือคนเอเชียประมาณกี่คนเอ่ย
มีต่างชาติอะสี่คนใช่
ครับ
มีผมคนไทยหนึ่งคนที่เหลือจะเป็นคนจีนกับคนไต้หวัน
อืมแล้วเรามีปัญหาเรื่องการปรับตัวไหมอะเพราะว่าสภาพแวดล้อมเรามีแต่ชาวต่างชาติหมดเลยคนไทยก็ไม่มีอย่างเงี้ย
เรื่องเรื่องของการสื่อสารกันก็อาจจะมีนิดนึงแต่ว่าถามว่ามีมีปัญหาก็คือแบบว่าคำศัพท์เลยเนาะคือว่าคำศัพท์เกี่ยวกับการทำงานอะมันใหม่ทั้งหมดเลยถึงแม้เราจะเรียนปโทมาปุ๊บพอเราไปทำงานปุ๊บอะคำศัพท์ต่างๆอะมันแบบถาโถมเข้ามาในวันแรกสัปดาห์แรกหมดเลย
ครับ ครับ อ่าฮะก็ช่วงแรกๆช่วงปรับตัวยากถูกต้องไหม
ก็ยากนิดหนึ่งคือเราต้องจดคำศัพท์มาตลอด
เราเรา ครับแล้วเราคิดว่าเราใช้เวลาระยะในการปรับตัวให้เข้าหากับคนญี่ปุ่นใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราใช้ระยะเวลากี่เดือนเลย
พอจะเริ่มจับทางได้หมายถึงว่าจับคำศัพท์ทั่วไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อะไรวันเนี้ยก็ใช้ประมาณสักประมาณสองเดือน
อือฮึ
สองเดือนกว่าๆอะไร
แล้วเราใช้ภาษาอะไรคุยในองค์กรเพราะชาวต่างชาติค่อนข้างจะเยอะด้วย
ไม่เยอะนะ <laughs> ต่างชาติสี่คนใช้
แล้วสี่คนก็คนญี่ปุ่นอีกประมาณสิบคนทุกคนมันก็เฉลี่ยประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วมั้ง
อ่า ก็ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นเนาะเออใช่
อือฮึเอาแล้วชาวต่างชาติทุกคนก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นล้วนหมดเลย
ใช้ญี่ปุ่นหมดเลย
อ๋อแล้วภาษาอังกฤษเราคุยบ้างไหมเอ่ย
ภาษาอังกฤษไม่คุยเลยนะแบบว่า document ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
อ่าฮะ
ใช่
ว้าวแล้วมีไม่มีปัญหาเหรอแต่ว่าได้อยู่เนาะ
อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อแล้วเขาถามเรื่องเรียนหน่อยได้ไหมก่อนเรามาที่ประเทศญี่ปุ่นอ่ะเราตอนนั้นเราสอบทุนมงอ่ะเราได้ภาษาญี่ปุ่นไหมเอ่ย
ใช่ ไม่ได้นะตอนมาคือแบบ เอ็น ห้า เลยมั้ง
เอ้าทำไมเราสอบทุนมงผ่านอะ
เพราะว่าทุนมง
ทั้งๆที่เราไม่ได้ภาษาญี่ปุ่น
ทุนมงอะเขาไม่รับเขาไม่นับเขาเรียกว่าอะไรภาษาญี่ปุ่นเนาะก็คือว่า
อ่าฮะ
แบบว่าเขาจะเอาแค่ผลสอบภาษาอังกฤษผลสอบคณิตศาสตร์และผลสอบฟิสิกส์เนาะ
ครับ
เออถ้าเราสอบผ่านนะก็คือแบบเราผ่านข้อเขียนละ
อือฮึ
ถ้าเราผ่านข้อเขียนปุ๊บเราก็ไปสอบสัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
อือฮึสัมภาษณ์กับชาอ่าคนที่สัมภาษณ์เราอ่ะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
ถ้า เป็นต่างชาติเป็นคนญี่ปุ่นเป็นอาจารย์มหาลัยมอดังอะไรต่างๆเนี่ยเขามานั่งกันสามคนแล้วก็สัมภาษณ์เราว่าเขาอยากรู้ว่าเราอะไปญี่ปุ่นเราจะมีปัญหาไหมเขาเราอะอยากจะทำวิจัยจริงๆหรือเปล่าเรามีความสามารถจริงๆหรือเปล่าประมาณเนี้ยถ้าเราผ่านก็คือสอบสัมภาษณ์ผ่าน
ภาษาญี่ปุ่นล้วนถูกต้องไหมหรือว่าอังกฤษ
อังกฤษอังกฤษตอนสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ
อืม แล้วตอนสัมภาษณ์มีอาจารย์นั่งอยู่สามท่าน
ใช่
แล้วมีคนที่นั่งสัมภาษณ์เรามีกี่คนเราคนเดียวหรือว่ากับอาจารย์สามคน
ก็เราคนเดียวกับอาจารย์สามคน
ว้าวตื่นเต้นไหมแล้วตอนคนสอบผ่านประมาณกี่คนเนี่ยในตอนยังไม่ถึงขั้นตอนสัมภาษณ์อ่ะ
อ๋อสอบสอบผ่านหกสิบเจ็ดสิบกว่าคนละมั้งจำไม่ค่อยได้ละ
อืม เรามาคัดกรองอีกทีตอนสัมภาษณ์
ใช่มาคัดกรองอีกทีอันนั้นคือแบบคัดจริงนะรอบ final ละ
อืมแล้วเราได้ไปบนที่ไหนไหม
เรา เหมือนกับพ่อแม่พาไปบนแถวลำพูนมั้งจำไม่ได้แต่ว่าเออเราก็ไม่ได้สายมูแต่พ่อแม่มูให้เรานะ
อ่า พ่อแม่มูให้เราแต่เราก็ใจเราก็อยากมาด้วยถูกต้องไหมครับ
เออ ใช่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 
อืมแล้วเล่าละเอียดทุนมงให้หน่อยได้ไหมว่าทุนมงอ่ะปีหนึ่งเปิดกี่ครั้ง
อืม
แล้วมีเงื่อนไขอะไรบ้างแล้วระหว่างที่เรียนมีเงินเดือนให้ไหมอย่างเงี้ยครับ
ก็คือทุนมงนะครับเปิดปีละครั้งเนาะถ้าหากว่าเปิดรับสมัครปีนี้ก็คือหมายถึงว่าปีหน้าได้ไป
อือฮึ
หรือว่าปีหน้าเกือบเกือบสองปีได้ไปประมาณนี้แล้วก็ อ่าอะไรตอนนั้นไม่เกี่ยวกับ
เมื่อกี้อ่าแล้วทุนมงมีคุณสมบัติอะไรบ้างคนที่จะสามารถสมัครสอบได้
อ๋อ คนที่จะสมัครสามารถสมัครสอบได้ก็คือแบบว่า คนคนที่เรียนที่จริงมันทุนวงมันมีหลายหลายประเภทเนาะ
อ่าฮะ
มันมีแบบว่ามงที่แบบไอ้ตั้งแต่มปลาย
ครับ
มีตอนเรียนปตรีด้วยหลังจบปตรีปโท
ครับ
อะไรพวกเนี้ยเนาะหรือว่าแบบเป็นทุนมงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเซนมงอ่ะ
ครับ
อันนั้นก็มีเนาะเออ
เซนมงคือโรงเรียนพิเศษ
ทุนพิเศษอะไรประมาณนั้นนะมันจะมี
อ่าฮะสอนภาษานี่เองนะครับ
ใช่ของผมเป็นปปโทเนาะ
แล้วทุนนี้คือเขาเป็นให้ทุนแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ายังไงครับ
ทุนเนี้ยเป็นให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่าเทอมร้อยเปอร์เซ็นต์บวกกับเงินเดือนเนาะ
เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
เงินเดือนเขาให้ประมาณแสนสี่กว่า
โอ้แสนสี่เยอะนะทุกคนต่อเดือนแสนสี่นะครับแต่การใช้ชีวิตที่โตเกียวเป็นไงแสนสี่พอไหม
โตเกียว ไม่พอนะ <laughs> ทุกคนต้องไปทำพาร์ทไทม์เพิ่มนะครับ
อ่าครับก็คือแสนสี่เราต้องจ่ายค่าหอพักเดือนละเท่าไหร่เอ่ย
ห้าใบ
ค่าใบนี่คือเราจ่ายเองหรือว่า
เอาแสนสี่นะไปจ่ายห้าใบ
อ่าแล้วอ่าทุนมงอย่างเงี้ยครับก็คือคนหน่วยงานที่ดูแลเราอ่ะเขาจัดหาที่พักให้เราไหมหรือว่าเราต้องติดต่อเอง
เขาไม่หาให้นะเราต้องไปติดต่อเองถือว่าเป็นเรื่องของเราไปเลยอันนั้นนะ
อืม อ่าจึงค่อนข้างที่จะยุ่งยากเลยถูกต้องไหมก็คือใครมาช่วงแรกก็ต้องมีเงินสำรองถูกต้องไหมครับ
อืม ใช่ต้องเป็นเงินสำรอง
อ่า
แต่ว่ามันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่าพอเรามาด้วยทุนหมายถึงว่ามาด้วยวีซ่านักเรียนอ่ะ
ครับ
คือไอ้พวกอพาร์ตเมนต์ต่างๆเขาจะใจดีมากเลย
ครับ
เขาจะแบบเวลาเราไปติดต่ออะไรอ๋อถ้าเราเป็นนักศึกษาแล้วโอเคเราเราอารมณ์อร่วยให้ปกติอะบางที่เขาจะไม่รับต่างชาติเลย
อือฮะ ครับ
แต่พอบอกเขาเป็นนักศึกษาปุ๊บเขาก็จะโอเคให้หรือมีส่วนลดให้อะไรแบบนี้
อืม เดือนละห้าหมื่นนี่คือว่าเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟหมดแล้วยังเอ่ย
อย่างอย่างห้าหมื่นบวกค่าน้ำค่าไฟอีกประมาณสาม ประมาณ ประมาณหมื่นหนึ่งอะบวกบวกไปอีกหนึ่งหมื่น
อ่า ก็คือทุกคนประมาณสักหกหมื่นเจ็ดหมื่นต่อเดือนในการจ่ายค่าหอพักแปลว่าทุกคนจะเหลือเงินอีกแค่เจ็ดหมื่นในการใช้กินใช้จ่ายในต่อเดือนก็คือมันซึ่งไม่น่าจะพอเนาะ
อืม ไม่น่าจะพอ
ถ้าถ้าถามว่ากินเฉยๆอะพอแต่ถ้าไม่ออกไปเที่ยวที่ไหนอะพอหรือเปล่า
อ่ะ ถ้าไปออกก็ประมาณเที่ยวได้เดือนละครั้งอะประมาณนั้นเดือนละครั้งพอละ
อ่ะ เดือนละครับแบบใกล้ๆนะไม่ใช่ทริปไกลๆนะฮะ
ใกล้ๆไม่ใช่ไกลๆทริปใกล้ๆได้อยู่
ครับปัจจุบันทำงานอยู่ในประเทศญี่ปุ่นถูกต้องไหมครับแล้วงานที่เราทำอยู่เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ได้ได้ ทำเกี่ยวกับเขาเรียกว่าระบบโกดังอัจฉริยะอะพูดประมาณนี้น่าจะเข้าใจนะแบบ
อ่าฮะ
auto เป็นระบบเอาหุ่นยนต์ต่างๆ เอ ไอ ต่างๆเนี่ยไปใส่ในพวกเออโกดังโกดังมันจะมีพวกหุ่นยนต์เนาะที่ว่าจัดการเหมือนกับโกดังอิชิตัน
ครับ อ่าฮะ
เออเป็นมีหุ่นยนต์แบบว่าเป็นมือจับนั่นจุบนี่หรือว่าเป็นสายพานเนาะแบบว่าแล้วก็แบบมีอ่าแบกของไปนั่นนู่นนี่ในโกดังอ่ะ
เราเป็นคนเขียนโปรแกรมถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วว่าควบคุม หุ่นยนต์พวกนั้นอีกทีหนึ่งใช่
ว้า วเก่งจังเลยวิศวกรไอทีนะทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากงานที่เราทำอยู่ตรงนี้มีอย่างอื่นที่เราต้องดูแลอีกไหม
มีอย่างอื่นงานนอกจากนี้เหรอ
อ่าในสายงานที่เราลองอธิบายหน่อยได้ไหมว่าสายงานที่เราทำเนี่ยนอกจากที่ควบคุมหุ่นยนต์แล้วมีอะไรอีกที่เป็นเกี่ยวกับไอที
อืม ก็คือก็จะมีพวกเขียน back end เนาะเพราะว่ามันจะต้องมีเขียนไอ้ back end ให้ลูกค้าใช้ด้วย
backend คืออะไรอ่ะ
back end คือแบบว่าเขียนระบบจัดการหลังบ้านให้เขาแบบว่าไอ้
อ่าฮะ
warehouse manager warehouse manage system อะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
แล้วลูกค้าก็จะมาใช้เว็บเว็บไซต์นี้อีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช้เว็บไซต์ของเราต่อกับหลังบ้านเราแล้วก็แบบว่าเขาจะจัดการสินค้าของเขายังไงผ่านถ้าหากว่าเอาโกดังมาฝากเราใช่ไหมเอาของมาฝากในโกดังเราเขาจะจัดการสินค้ายังไงเราก็ทำระบบให้เขา
คิดว่างานปัจจุบันที่เราทำอยู่เนี่ยเหมาะกับตัวเราหรือยัง
จริงชอบนะเพราะว่าที่จริงอ่ะมันไม่ใช่มันไม่เชิงแค่ทำแบบว่าเอาเอาฝากแล้วก็เอาออกอ่ะ
อ่าฮะ
คือเราต้องคิดถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องคิดถึงความ optimal เราต้องแบบว่าทำยังไงถึงได้เร็วที่สุด
อ่าฮะ
เพราะว่าที่จริงอ่ะมันเป็นปัญหาเนาะแบบว่าตอนเนี้ยปัญหาแบบว่า ญี่ปุ่นเขามีแบบให้ขายของออนไลน์เยอะเนาะ
ครับ
เขาแบบว่าทำยังไงถึงจะแบบว่าส่งของเร็วๆจัดการของเร็วๆถ้าใช้คนก็คือแบบว่าคนมันก็เหนื่อยเนาะแบบว่าเอามาคนมาแบกนั่นนู่นนี่ก็คือเหนื่อย
อืม
เขาก็เลยก็คือบริษัทเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพเนาะเขาก็เลยว่ามีไอเดีย
ครับ อ่าครับ
แบบว่าอยากจะให้แบบว่าโกดังไม่ต้องเหลือคนละเอาหุ่นยนต์อย่างเดียวเลย
อืมก็คือทั้งโกดังมีแต่หุ่นยนต์แล้วก็มีแค่คนสองคนควบคอยควบคุมหุ่นยนต์อีกที
ใช่แค่ประมาณนี้คนสองคนพอละเออที่เหลือคือแบบไม่ต้อง
อืม
เออประมาณนี้
ขอไปฝากตัวที่บริษัทด้วยได้ไหมเป็นเด็กถูหรือเด็กเช็ดออฟฟิศก็ได้นะ
ก็ได้
<laughs> บริษัทน่าทำงานมากเลยครับแล้วอ่าเรื่องการปรับตัวของเราก็รู้สึกว่าเราใช้ประมาณสองสามเดือนในการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมงานถูกต้องไหมครับแล้วคิดว่าเราจะทำบริษัทนี้สักกี่ปีเราคิดว่าเราจะย้ายงานไหมในอนาคต
อืม คิดว่าตอนเนี้ยบริษัทเป็นสตาร์ทอัพเพิ่งเปิดใหม่เนาะปีสองปีคิดว่าตอนเนี้ยถ้าเราถ้าหากถ้าหากว่าเราอะ stick กับบริษัทนี้ไปสักพักหนึ่งอะเราน่าจะแบบไปได้ไกลเนาะก็เลยคิดว่าจะอยู่กับบอลนี้ไปสักระยะหนึ่งน่าจะแบบเกินห้าปี
อืมเกินห้าปีนี่คืออยู่กับเขานานเลยนะสตาร์ทอัพก็คือเหมือนโตเขาเป็นสตาร์ทอัพปัจจุบันก็คือเขายังไม่โตแต่กำลังจะโตถูกต้องไหมถ้าสักห้าปีนี่คือถ้าเขาโตหรือเขาไปได้ไกลเราก็จะไปกับเขาด้วย
ประมาณนี้ ก็น่าจะนาน ใช่ เราก็ไปกับเขาด้วยใช่
อืมก็ขอให้รุ่งนะครับก็แล้วอนาคตนะครับคิดว่าเราทำงานเก็บเงินได้ในระดับหนึ่งแล้วเราจะตัดสินใจย้ายกลับเมืองไทยไหมคิดว่าจะไปเปิดบริษัทเองไหม
ได้ อืม ใช่ตอนนั้นตอนนี้ก็คิดอยู่นะว่าแบบว่าเออถ้าหากอนาคตอ่ะ มันมีงานตอนนี้ก็แบบว่าเราอยู่สตาร์ทอัพตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าอนาคตอะบอจะขยายไปต่างประเทศเนี่ยที่จริงอะบอเนี่ยเล็งเล็งไปอเมริกานะ
อ่าฮะ
เออถ้าก็เลยตอนนี้กำลังแบบว่าคุยคุยกับบอสอยู่ว่าเอ้ยเผื่ออนาคตไปไทยได้ไหมอะไรเผื่ออันนั้นเราอาจจะกลับไทยก็ได้
เอาแค่เขาเล่นไปอเมริกาคุณไม่ไปอเมริกาเขาเลยแบบเออมีขยายฐานผลิตนอกจากที่ญี่ปุ่นแล้วก็ก็เออไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยกับเขาแต่เขามีที่ไทยเราก็อยากกลับไทยมากกว่าเหรอ
อ่ะ ไม่ก็แบบว่าอยากให้เขาแบบนอกจากอเมริกาก็ไปไทยบ้าง
อ๋อตอนนี้เราเชียร์เชียร์เขาลองไปไทยหน่อยไหมอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวเราจะมาคุยกับลูกค้าให้ใช่ไหม
เออแอบไปเชียร์อยู่ <laughs> ใช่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 แบบอย่างน้อยก็มีคนไทยไงก็แบบคุยง่าย
ครับผมเข้าสู่สัมภาษณ์นะครับทุกคนซึ่งเป็นคำถามที่เราไม่เคยสัมภาษณ์ใครถ้าทุกคนเคยดูคลิปเรานะครับเราไม่เคยสัมภาษณ์เกี่ยวกับเงินเดือนหรือเกี่ยวกับเงินในองค์กรของทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเราเกรงใจซึ่งแต่วันนี้พี่มอสเขาสะดวกใจที่จะเปิดให้ทุกคนฟังนะซึ่งไม่ใช่เงินเดือนพี่เองถูกต้องไหมเป็นฐานขององค์กรนั่นเองนะโอเคนะครับทุกคนมา
อืม ครับ อืม อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่
ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมว่าเกี่ยวกับวิศวกรไอทีที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม
เรทเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็คือถ้าตามอิงจากเว็บหน้าเว็บของบริษัทนะก็คือแบบมันจะเป็นเนนชูเนาะเนนชูคือเงินเงินหนึ่งปีได้เท่าไหร่เนาะ
ครับ
ก็คือของวอลพี่ก็คือจะแบบอยู่ที่ประมาณเก้าเก้าร้อยห้าสิบ ใบ เก้าล้านเก้าล้านห้า
ทุกคนเก้าล้านห้าโอ้ถ้าวิศวกรปกติผมเห็นก็ห้าหกล้านนะคงเยนอ่ะต่อพี่เก้าล้านเลยเหรอ
อ่าแต่เพราะนี่มันเป็นสตาร์ทอัพเนาะแต่ว่าเออประมาณนั้น
ทุกคนเก้าล้านเยนต่อปีนะครับเยอะมากนะอ่าแล้วมีโบนัสให้ไหมหรือว่าเขาเซ็นเก้าล้านห้านี่คือแบบจบเลยหรือว่ายังไงครับ
ครับ อืม อ่าไอ้คำว่าเก้าล้านห้าเนี่ยถ้าหากบริษัทไหนมีโบนัสก็คือแบบรวมมาแล้ว
อ่าฮะ
รวมไปในเก้าล้านห้าแล้วเรียบร้อย
แล้วเขาจ่ายให้เรายังไงจ่ายต่อปีจ่ายเป็นเดือนหรือแบ่งจ่ายหรือว่ายังไงครับ
อืม จ่ายเป็นเดือนใช่ใช่จ่ายแบบว่าเป็นเดือนไงอย่างเช่นเก้าล้านห้าก็แบบเดือนเท่าไหร่เจ็ดแปดเจ็ดแปดแสนอะไรแบบเนี้ย เออ
โอ้ my god จะแพงเลยเหรอเยอะมากทุกใครที่สนใจนะครับทำงานอยู่ที่เมืองไทยเกี่ยวกับวิศวกรไอทีที่สนใจมาอยากทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะทุกคนเห็นเงินเดือนขนาดนี้แล้วอ่ะ
ฮะ อืม
มากันได้นะครับแล้วจำเป็นไหมที่ว่าทำงานบริษัทที่ต้องได้ภาษาญี่ปุ่น
จำเป็น
จำเป็นเลยเหรอ
จำเป็น
โอ้ยทุกคน
จำเป็นนะ
ใครที่สนใจก็ต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นกันแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> แล้วถ้าคิดว่าถ้าเรากลับเมืองไทยเงี้ยเราจะทำงานเงินเดือนแบบนี้ได้ไหม
โอ้ ได้ไหมเหรอน่าจะโดนน่าจะโดนลดไปหน่อยหนึ่งอ่ะเออ
หน่อยแล้วผมว่าน่าจะเยอะอยู่นะ
เออน่าจะลดไปเออ
แต่ถ้ากลับไปคิดว่าคงอยากเปิดบริษัทเองซะมากกว่าถูกต้องไหม
อืมใช่ใช่ใช่
อืมแล้วนอกจากเอ่อสายงานที่ตัวเองทำเงินเดือนเก้าแสนแล้วมีตำแหน่งอื่นอีกไหมเงินเดือนประมาณไหน
ตำแหน่งอื่นๆเหรอ
อย่างเช่นเด็กปอตรีก็ได้
เด็กปอตรีส่วนมากเด็กปอตรีแถวนี้ ถ้าเข้าก็จะน่าจะได้ประมาณ ประมาณสี่สี่ล้านมั้งสี่ล้านห้า
ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอ
ครึ่งหนึ่งอะเพราะว่าเออใช่ใช่เยอะ
อุ้ยถ้าเด็กปอเอกนี่จะเยอะกว่าเก้าล้านต่อไหม ถ้าเด็กปอเอกอะจบปอเอกมา
ไม่ที่จริงอ่ะไอ้ตรงเก้าล้านห้าเนี่ยที่จริงอ่ะเป็นพวก มิดมิด career ไปถึง senior นะ
ครับ
เออก็คือแบบถ้าเป็นเขาไม่รับเขาไม่รับปอตรีอ่ะ
อือฮึ
เออคุณไม่ต้องจบปโทหรือว่าปเอกก็ได้แต่ว่าถ้าหากว่าคุณอยู่ระหว่างการย้ายงานเป็น mid career หรือแบบว่าเป็น senior แล้วเนี่ยเออโอเคก็รับ
mid career แปลว่า
แบบว่าเราแบบเราไม่ถึงขั้น senior
อ่าฮะ
เราไม่ถึง senior แต่ว่าเราก็อยากย้ายงานอะไรแบบเนี้ยแต่แต่เราก็ไม่ใช่
อือฮึ
junior ไง
อ่าฮะ
ก็อยู่กลางๆนั้น
อยู่ระหว่างกลางก็สามารถมีทำงานที่บริษัทได้เนาะซึ่งถ้าแล้วบริษัทเราเปิดรับคนไทยไหมปัจจุบัน
ใช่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  ใช่ เปิดรับเปิดรับแบบต่างชาติทั้งหมดเลยนะเพราะว่าบริษัทก็แบบว่าเราไม่ได้เล็งแค่ญี่ปุ่นไงเราเล็งอเมริกาด้วยก็แบบว่าเปิดรับต่างชาติด้วย
มีคุณสมบัติอะไรบ้างถึงจะสามารถบริษัทสมัครบริษัทพี่ได้
มันคุณสมบัติก็คือต้องไปดูตำแหน่งเนาะอย่างเช่นตำแหน่งไอ้
อ่าฮะ
software engineer ก็คือแบบว่าต้องมีเขียนภาษา Go ได้รู้ภาษา C พัทได้สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้มีการสื่อสารได้พูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้วก็ดูอะไรเขาเรียกว่าดู DevOps ได้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยบริษัทเป็นสตาร์ทอัพเนาะ
อือฮึ
ทีมซอฟต์แวร์ตอนเนี้ยมันจะมีทีมฮาร์ดแวร์ทีมซอฟต์แวร์
ครับ
ก็ทีมซอฟต์แวร์ตอนนี้มีแค่สามคนเนาะ
พี่เป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์
ซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งในสามคนนั้น
ครับ อืม
เออก็แบบว่าเราต้องทำทุกอย่างเป็นเนาะเออมันเออเราต้องแบบไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วให้คนอื่นสอนครับว่าเราต้องเป็นอยู่แล้วแล้วเข้าไปทำให้เขา
อ่าฮะ อุ้ยเก่งจังเลยทุกคนเก่งด้วยแล้วขอถามอีกเรื่องได้ไหม
นะ ฮะ
ปัจจุบันโสดหรือมีแฟนครับ
<laughs> โสดโสดนะครับโสดโสด
โสดอยู่นะครับทุกคนเอาดูเอาแล้วแหละครับทุกคนชอบสาวไทยหรือสาวญี่ปุ่นครับ
ไม่ ได้ได้ได้ อ่าได้หมดนะครับขอแค่แบบว่าเรานิสัยเข้ากันได้เขาแบบว่าน่ารักสดใสชอบคนสดใสยิ้มสวยอะไรแบบนี้ก็เออ
อ่ามีสเปคในใจไหมหรือว่าถ้าเจอแบบอุ้ยคนนี้ถูกชะตาก็คนนี้แหละ
เออถ้าแบบว่าถูกชะตาเจอหน้าแบบว่าเอ้ยคนนี้แบบอ่าเราคุยกันรู้เรื่อง <laughs> คุยกันน่ารักแบบว่าคุยกันแบบว่าเอ้ยแบบว่าเราไปด้วยกันได้อะนิสัยเข้ากันได้ก็โอเคแล้ว
อ่าฮะ
อืม
อืมทุกคนหน้าตาดีการงานก็ดีการงานมั่นคงทำงานอยู่ต่างประเทศเงินเดือนเยอะมากนะครับแล้วยังโสดด้วยนะครับใครที่สนใจทุกคนนะครับเดี๋ยวว่าติดต่อได้
ครับ ครับ อืม เออ ได้
ไอ จี ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะ
ครับติดต่อมา <laughs> โสดมากโสดมาก
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการจีบสาวญี่ปุ่นหน่อยได้ไหมว่าเห็นบอกว่าเคยออกเดทกับสาวญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ ก็เหมือนโดนสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่ง
เหมือนแบบนี้ไหมอะ หรือว่าหนักกว่านี้
ฮะก็หนักกว่านี้ไหมเหรอโดนพอๆกันเลยอ่ะแบบว่าเขาก็จะถามมาว่าเราอ่ะว่าเออมาญี่ปุ่นทำอะไรมาแบบว่าเราแบบมีงานมีการไหมแบบว่า
อืม อือฮึ
เออเราชอบมาญี่ปุ่นเหรอแล้วแบบเฮ้ยนั่นนู่นนี่คือคล้ายๆแอบสัมภาษณ์นิดหนึ่งแหละเออ
แล้วเจอสาวญี่ปุ่นคนนี้ได้ที่ไหนครับ
คนนี้เหรอ
แบบไปเจอในแอปหรือว่าเจอกันที่ทำงานมหาลัย
เออ คนนี้คนนี้เจอผ่านแอป
อ่า
ใช่เจอผ่านแอปคุยกันสักพักหนึ่งสองสามอาทิตย์เสร็จแล้วก็นัดเจอกันอะไรแบบนี้
เจอกันทั้งหมดกี่ครั้งครับ
เจอกันหนึ่งครั้งเนาะ
แล้วก็ไปกินแล้วเขาก็ไม่โอเคกับเราใช่ไหม
อืมตอนกินด้วยกันก็โอเคนะแต่ว่าพอมาอีกวันหนึ่ง เราทักเข้าไปเขาบอกว่าเออมีรู้สึกว่ามีอีกคนนี่รู้สึกว่าสนใจมากกว่าอะไรแบบนี้เราก็แบบ ตกใจไม่ใช่ตกใจอะว่าเออ hurt hurt นิดหนึ่งแล้วก็เออ
ทั้งที่เราก็โอเคกับเขาแล้วใช่ไหม
เราก็โอเคนะเออเขาก็นิสัยดีเขาคุยเก่งมากอะไรแบบนี้
อืม เหลือจะเชื่อทุกคนการงานก็มั่นคงงานก็ดีเงินเดือนก็ดีแต่โดนสาวญี่ปุ่นทิ้ง
อืม ไม่แต่ตอน ไม่แต่ตอนนั้นตอนนั้นเรายังไม่ได้งาน
เหลือจะเชื่อ อ่า
ตอนนั้นเราแบบว่าอยู่ในช่วงหางานด้วยแบบว่าอายุ
ครับ
เกือบสามสิบแล้วก็แบบว่ากำลังหางานอะไรประมาณเนี้ยปอโทหางานอะไรเออ
อ่าฮะ อุ้ยถ้าสาวญี่ปุ่นคนนั้นดูอยู่นะทุกคนก็จะบอกคุณว่าคุณเสียใจเสียรักเสียดายมากนะคือปัจจุบันทำงานเป็นวิศวกรไอทีเงินเดือนก็ดีมากนะ ไปทิ้งไว้เถอะ
ทิ้งไว้เถอะ
หาสาวไทยดีกว่าปัจจุบันนะฮะใครสนใจติดต่อได้นะครับแล้วก็นะครับขอให้พี่ฝากสักนิดนึงดีกว่าใครที่สนใจมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนี้ครับมีอะไรจะฝากบอกเขาไหมเอ่ย
โอเคโอเค อืม ก็สำหรับใครที่สนใจมาทำงานญี่ปุ่นนะครับก็อยากให้คนเน้นภาษาญี่ปุ่นเอาว่าคุยกันเยอะๆถึงแม้ว่าบริษัทนั้นจะบอกว่าตัวเองอ่ะแบบว่าเป็นอินเตอร์อินเตอร์ก็ตามเนี่ยแต่ว่าการศึกษาภายในองค์กรหรือวัฒนธรรมต่างๆมันจะญี่ปุ่นเนาะก็คือแบบพยายามให้เรียนญี่ปุ่นเยอะๆแล้วก็แบบว่าเข้าใจวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนาะการทำโอทีต่างๆของเขาอะไรประมาณนี้เนาะ
โอ้โอทีหนักปะ
เออก็คือทุกคนแบบว่าอย่างต่ำก็หนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยเออทุกคนทำงานหนักมากยิ่งเป็นโบไอทีนะคือแบบระดับ
อืม
C level คือแบบเขาทำทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเสาร์อาทิตย์ก็ทำ
อืม อืม
เออ
ขอถามอีกรอบได้ไหมเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์หรือว่า
เออ จันทร์ถึงศุกร์
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณสิบโมงถึงทุ่มถ้าเข้าเก้าโมงก็ออกหกโมงก็ได้
เข้าต้องจำเป็นต้องเข้าบริษัทหรือว่า work from home
work from home ได้
อ่าฮะแล้วเรามีโอทีต่อเดือนกี่ชั่วโมง
โอ ทีอ่ะเขา คือระบบของบริษัทของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอย่างนี้นะแบบว่าเขาจะมีเงินเดือน base ให้
อ่าฮะ
แล้วก็เงินเดือน โอ ที
อ่าฮะ
เขาจะรวมเงิน โอ ที ให้เราเลยอย่างเช่นตัวอย่างของผมใช่ไหม สมสมมติว่าเรามีไอ้นี่คือฐานเงินเดือน
ครับ
แล้วเขาก็จะบวกค่า โอ ที ให้เราสี่สิบห้า สี่สิบห้าชั่วโมงต่อเดือน
โอ้ยแต่แต่ถ้าถ้าเราทำไม่ถึงสี่ห้าชั่วโมงอะได้เหมือนเงินเดือนเหมือนเดิม
ได้เขาบอกว่าได้เราก็ได้เงินเดือนเหมือนเดิม ใช่
เอาทีเงินโอทีก็ได้เหมือนเดิม
ได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิม
โอ้โห
ได้เหมือนเดิมแต่ว่ามันก็จะดูแบบว่า เหมือนกับผมก็ไม่เข้าใจระบบนี้เหมือนกันนะเหมือนกับเขาแบบว่าทำให้เรารู้สึกเกรงใจเขาหรือเปล่าเลย
เหมือนว่าเราเอาเปรียบบริษัทใช่ไหม
เราเอาเปรียบบริษัทหรือเปล่าหรือหรือเขาอยากให้เรา
อ่า
หรือเขาไม่อยากให้เราทำโอทีเพราะทำไปก็ได้เงินเท่าเดิม
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้คือทุกคนทำโอทีกันทะลุทะลวงมาก
<laughs> แล้วพี่ต่อเดือนพี่ทำโอทีประมาณกี่ชั่วโมงต่อเดือน
ก็ทำวันละหนึ่งชั่วโมงก็คือประมาณว่าเดือนหนึ่งก็ประมาณสามสิบชั่วโมง
ครับแล้วขอแยกคำถามไปหนึ่งรอบได้ไหมโอเคเราบริษัทจ่ายค่าห้องต่อเดือนให้พี่เดือนละเท่าไหร่
อืม เขาออกค่าห้องให้แปดใบต่อเดือน
อ่าครับแล้วแปดใบต่อเดือนแล้วค่าหอพักที่เดือนเท่าไหร่
อ่ะ อ่าสิบสิบสามสิบสี่ใบ
สิบสามสิบสี่ใบเข้าใจเราเจ็ดใบแปลว่าเราจ่ายเองประมาณหกเจ็ดใบถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้ยถูกมากทุกคนซึ่งพักอยู่ในเขตโตเกียวอิตาบาชิถูกต้องไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้ยดีจังเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติเรามาสัมภาษณ์นะออกรายการสัมภาษณ์คนไทยญี่ปุ่นนะซึ่งทุกคนเรานัดพี่เข้ามาสองครั้งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามที่เราเลือกกันมาเพราะว่าสภาพอากาศไม่ดีนะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
นะครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่สนตัดสินใจมาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เกี่ยวกับทุนมงทุกคนสามารถไปติดตามพี่เขาได้ที่อินสตาแกรมที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับนะครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
はい、あ、ちょっとなんか名前聞いてもいいですか？
はい、えー、みゆと申します。
はい。さっきは話があったので、
はい。
なんかちょっとタイに行ったことがあって、え、どのくらいタイに住んでいたんですか？
はい、えー、タイは高校生の時ににねんかんほど住んでました。
なるほど。え、何のためにタイに、あ、
はい。
高校生のためですね。今は東京に戻った。
はい、今東京に戻ってきて、東京の大学に通ってます。
なるほど。えーでも今日は東京に、今はなんか収穫祭なので、えー、収穫祭のために来たんですか？
はい。そうですね。私はあの、東京農業大学出身ではないんですけど、ただ、あの、お手伝いとして、あの、はい、来ました。
えー、買い物とかしましたか？
あ、東京の、ここでですか？
はい。
私今、あの、そこで売ってる玉こんにゃくが食べてます。
へえ、なんかおすすめとか。
おすすめですか？おすすめは、そこの、あの、生協のとこで売ってた、あの、農大の学生が作った、あの、いろんな商品が売ってて、あの、お酒から野菜などいろんなもの売ってたので、それが、ちょっと勝手ながらおすすめかなと思います。
えー、はい。なんかもし、香港の人はここになんか、この動画を見たところで、なんか、こ、このイベントがいいかなって、何か言いたいことがありますか？
うん。うん。ああ。えっと、普通の学、あの、よくある大学の学園祭と違って、学生さんが作った商品だとかっていうのを学生さん自身で売ってるのが、あの、他の大学ではない、あの、魅力なのかなと思います。
あ、はい、ありがとうございます。あ、最後になんか、タイに住んでたので、ちょっとタイ語とか、挨拶とかできますか？
ああ、サワディーカー。 <laughs> もうタイ語喋れないです。
全然大丈夫ですよ。じゃあ、ありがとうございます。
ありがとうございます。
バイバイ。
ありがとう。